กูผิดดาว
ไม่มีอะไรเลยพี่รอบเนี้ย
นี่ที่ไหน
เราที่เดิม เราไม่มีเดี๋ยวก่อนนะโปร
โอ้โห
flashlight แล้วหนึ่ง
กับชาโบพี่
โปรหนึ่งอัน คอน แล้วก็ shovel โช
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คอน
ไหน
โช
นั่นนะ เนี่ย
ฟักทองไงพี่โคตรฟักทอง
เราไม่มีเงินแล้วนะ เราได้แค่ shovel อันหนึ่งแล้วก็
ดันไม่ได้หรอ
โปร flashlight อันหนึ่ง นั่นแหละ อย่างละอันนะใครจะถือก็ถือเลย ไป
เอาเลยเอาเลย
คนที่มีทั่วอย่าโดนตะขาบนะ นอกนั้นสละได้
สละ
มันต้องผัดกันโดนนะ ไม่งั้นยังไงมันก็ต้องมีคนโดนไม่งั้นให้คนมีพั่วเข้าไปตีเนี่ยคนมีพั่วโดนก็
แต่เมื่อกี้ถ้าเราออกมาได้นี่รวยเลย
ใช่เมื่อกี้เรามี reactor ใช่ไหม
ผมว่า reactor ทำปิดประตู
ใช่พี่ว่างั้น เนี่ยเมื่อกี้พี่วิ่งเข้าไปแล้วไม่เจอห้องเหลืองๆเงี้ยแล้วก็ตันเลยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ห้องตัน ขวาตันนะขวาตัน
โอ้เจอ reactor อีกแล้วพี่
Reactor อีกแล้ว เราไม่เก็บเราไม่เก็บ เก็บสุดท้ายเลย
ไอ้ได้แว่นขยายพี่
Reactor เราเก็บเป็นสิ่งสุดท้าย พี่สูง
เขาหายไปไหนกันหมด
นั่นเด็กก็น่าจะไปตรงกลาง
เนี่ยได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ตรงไหน
โอ้โห
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อเจอละ
ตันตันทางเนี้ยตัน
ทางตันทางตัน
ผมเจอ reactor พี่
เหรอ
ใช่พี่ระเบิดระเบิด
ระเบิด
ควันมาเนี่ย
อย่าไปโดนนะพี่บูม
กูไปแม่ไฟฉายนำมาไฟฉายนำดิ เออ เออพอละโอ้
โอ้ยป้อมปืนป้อมปืน
โหบึ้นเหี้ยเอาไปเอาไปเอาไป อันนี้อันนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
อื้อหือ เอาไงอะเอาอะไรให้มันดีอะพี่
ไม่มีของอ่ะ
ตีมันตีมันเลย
เฮ้ยมันบินแล้วมันบินแล้ว
ผัดกันตีผัดกันตี
โอ้เรียบร้อย
โดนยิงอีก
อุ้ยตายเลย
ไม่ใครไอ้เหี้ยไอ้พวกอยู่ไหนวะ
นี่ไงนี่ไงเก็บไปแล้วนี่
ใครถือพวกวะ
พี่วิ่งไปไหน
ตีมันดิตีมันดิ
ผมถืออยู่
มันตามพี่
ผมวิ่งตามมันไม่ทันเนี่ยพี่
ตายแล้ว
โอเค
โอเค
ดีพี่ เราเตรียมกลับ เก็บของแล้วกลับกัน
คือ มันไม่มีใครไปแทงให้
อะไรเก็บได้อีกไหม
เรียบร้อย
ภูเบศเมื่อกี้
ฮะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้พี่พยายามจะ
ไป
ตะขาบพี่ตะขาบ
เข้าไปแทงให้อะ
มาละถอยกันถอยกัน
เพราะเราไม่มีแซฟกันยังไงก็ตายอยู่แล้ว
ไอ้อันนั้นอยู่ไหนไอ้หลอดไฟนั่นน่ะ
ไม่นะ
เออว่ะ
เออต้องเข้าไปเราเด็กเตอร์
หลอดไฟนั่นน่ะ
ไฟ อ๋อ
เออไปหยิบแล้วก็ไปเลย
ตามมาพี่
ถึงปุ๊บ ถึง100 200กว่าเนี่ย
ถึงเชื่อกูดิ
เขาไม่มีเรา
พี่ไปเอาเลย เออ ประตูปิดหาอะไรมึง
เนี่ยมัน alert อะไรสักอย่างแต่ว่าประตูปิด
ใช่พี่ว่ามันต้องมีประตูปิดสักประตูหนึ่งอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เท่าไหร่วะน่ะ ให้ดูราคาว่ะ
โคตรจะหนักเลยพี่
ต้องมา
วิ่งไม่ได้เลยเหรอ
สองรอบ
เออได้แต่ว่า
ใช่โอ้ยสบายสบายอยู่แล้ว
stamina ผมหายแบบเร็วมากอะพี่
เมื่อกี้ผมพยายาม
ใช่ใช่คือไม่เว้ยภูเบศถ้าภูเบศไปตีอะภูเบศจะโดนมันตีแล้วมันจะตายเว้ยยังไงเราก็ตาย
พี่น่าจะวิ่งไปกลับได้สองรอบอะผมถึงรอบนึงอะ
คือเมื่อกี้มันต้องมีคนแทงเว้ย ซึ่งเมื่อกี้พี่เข้าไปแทงให้ภูเบศแล้ว เออ แต่คือมันต้องมีคนมาสลับกันแทงอ่ะต้องไม่กลัว ไม่งั้นยังไงก็ตายเว้ย เพราะเรามีผู้อันเดียวยังไงก็ตีมันไม่ทันอยู่แล้วอ่ะ ภูเบศตีมันก็ตีภูเบศเมื่อกี้พี่พยายามยกของแล้วก็ไปโยนตรงแถวแถวที่มัน ที่ภูเบศก็สู้กับมันใช่ไหมพี่ก็เอาตัวไปขวางภูเบศด้วยเฮียแต่ไม่ไหวไอ้เหี้ย
Reactor จานเท่าไหร่
แม่งไม่สนใจ
80
80 บาทว่ะน่าจะพอแหละพี่ว่า
แต่ว่า reactor ได้80เอง
80ก็ถือว่าแพงอยู่นะ
โอ้ยไอ้นี่ก็แพงอยู่ที่ได้เก็บมาก็ แอนเดินผิดทาง
แอน มีอีกชิ้นหนึ่ง
ไปเอาอีก
แพงไปไหนวะน่ะ
นั่นแหละสิพี่
เฮ้ยนี่ไงมีขยะไอ้แทนไม่เห็นนะขยะนี่นะ แทนไม่ได้ดูเลย
ไปไหนแล้ววะแทน
แทนมันหลงทางเหรอ
ใช่พี่ แต่เมื่อกี้มีขยะชิ้นหนึ่งอะแต่ไม่เห็น
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งได้20 บาทอย่างเงี้ยอันนั่งมาเลยเธอ
อุ้ยตกใจหมด
แย่แล้ว reactor มันได้ราคาไม่ดีเลยวะพี่
ไม่ถึงเหรอ เราจะตายกันหมด
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังมีเวลาอีกวันหนึ่ง ใช่ปะ
ถึงว่าเนี่ย240
ไม่น่าถึง
90กว่าเอง140เอง จะตั้ง100
ต้องอีกวันหนึ่งที่ได้อยู่
เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวด้วย
เฮ้ยมันก็ได้อีกวันหนึ่งปะ ได้อยู่
ละมั้ง
ไปเคลื่อนขึ้น
ต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ยแพ้ไปไหนแล้วอ๋อ
อยู่อยู่
<laughs>
228เหรอ เมื่อกี้ตรงที่แทนเดินไปอ่ะมันมีนั่นอยู่นะเว้ย
ฮะ
มันมีเหมือนเป็นล็อกเหมือนเป็นนั่นอยู่อ่ะ เป็นล็อกกวางอยู่บนพื้นอ่ะ ตรงที่แทนเดินไปเมื่อกี้ที่แทนเดินออกนอกเส้นทางไปอ่ะ